มีเหตุการณ์ที่น่าตกใจนะครับแผ่นดินไหวขนาด ห้าจุดหก ที่ประเทศอินโดนีเซียเบื้องต้นเสียหายอย่างหนักมีรายงานผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บเกือบพันคนแล้วครับ สำนักงานธรณีวิทยาของสหรัฐรายงานเกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด ห้าจุดหก ที่อินโดนีเซียโดยมีจุดศูนย์กลางใกล้กับเมืองเชียนเจอทางจังหวัดชวาตะวันตกนะครับแรงสั่นสะเทือนนั้นรับรู้ได้ไกลถึงคนที่อยู่ในกรุงจาการ์ตาซึ่งห่างออกไปประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตร แรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นส่งผลให้อาคารบ้านเรือนและตึกหลายหลังได้รับความเสียหายบางแห่งพังถล่มลงมาล่าสุดมีรายงานพบผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย สี่สิบหก รายบาดเจ็บอีกราวๆ เจ็ดร้อย คน เบื้องต้นทางการส่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้วขณะที่สำนักงานอุตุนิยมวิทยาอินโดนีเซียแนะนำให้ประชาชนออกมาอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งก่อนนะครับเพื่อป้องกันเหตุ after shock หรือว่าแรงสั่นสะเทือนที่จะตามมาอาจจะสร้างความเสียหายอีกระลอกได้ครับ